นี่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 
สองลูก
ใบนี้ใส่ iPad
อืม อันนี้
นี่ฮะ
ใบเนี้ยเป็นกระเป๋าผู้ชายนะคะ
ใช่ใช่อ่ะลงยกรีวิวนี้หน่อย
ก็ เป็นกระเป๋าผู้ชายแล้วก็เป็นหนังกระดูกค่ะ
ไปไปยืนยืนด้านโน้นยืนด้าน
อ่ะมามามารีวิวใบนี้พี่ไตหน่อย
ใบนี้
เดี๋ยวให้น้องสาวรีวิวใบนี้หน่อยครับเป็นใบที่ผมชอบว่าจะขอซื้อเขาหน่อย จะเอาไปซื้อ เอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ผมมี
ใบเนี้ยพี่ยอม
คิดว่าจะเอาไป
พี่ก็
ฝากให้พี่
ไปตั้งใจจิต
แล้วก็เดี๋ยว
พี่ชาคิดศึกษากิจ
เดี๋ยวใบนี้
เจ้าของโรงพยาบาลเวชธานี แก
สีขาวอ่ะ
อยู่ๆแกใจดีนะพี่ชาคิด พี่ชาคิด ผมจะไปตรวจสุขภาพ พี่ชาคิดเจ้าของโรงพยาบาลเวชธานี โทรให้หัวหน้าฝ่ายการตลาดโทรมา พี่จรัญญาบอกเอ้ยดูแลให้ชีพทำไปเลย แพ็กเกจสองหมื่นสองจะไม่แกไม่เอาตังค์ผมสักบาทเลยนะ ผมก็ไม่รู้จะมอบอะไรให้แกครับ เนี่ย ตั้งใจว่าจะไปมอบให้แกเนี่ย
กำลังเลือกเลือกอันที่เหมาะสมอยู่ กลัวเขาไม่ชอบ
อ่ะใบนี้ใช่ไหมคะ ต่อเลยนะคะ
อ่า ต่อรีวิวใบนี้หน่อย
ไปค่ะใบเนี้ยค่ะ มันเป็นหนังกระดูกนะคะ เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมาะสำหรับผู้ชายอย่างพี่ไตเนี่ยใช้สวยนะคะ
อืม
เพราะว่าใบค่อนข้างใหญ่มาก ใส่ เอ สี่ ได้ ใส่โน้ตบุ๊กได้คือใส่ได้หลายอย่างมากนะคะ
อือฮึ
เปิดให้ดู นี่หยกใช้เป็นอย่างนี้ค่ะ
อืมยกออกแบบเองเหรอใบเนี้ย
เป็นแบบตัว อันนี้ อันนี้เป็นแบบที่แบบ อันนี้หยกไม่ได้ออกแบบเองต้องบอก เพราะว่าอันนี้เป็นแบบเหมือนแบบเมื่อก่อนเนี้ยหยกทำกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นโรงงาน แล้วเราก็ส่วนใหญ่ลูกค้าเราจะเป็นคนจีนค่ะ แล้วเราก็ทำส่งทัวร์
อืม
ส่งไปที่เมืองจีน ส่วนใหญ่เราส่งทัวร์เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้คนจีนชอบใช้กระเป๋ารุ่นนี้
อืม
ค่ะ รุ่นเนี้ยแล้วมันก็แบบ เนี่ยรุ่นเนี้ยชอบเขาชอบใช้ แล้วเราก็จะมีหัวนะคะ
สวยสวย
ตัวนี้เป็นหนังกระดูก ถ้าคนที่ยังไม่เคยใช้กระเป๋าจระเข้ก็จะชอบใช้กระเป๋าหนังกระดูกนะคะ หนังน้ำจืดของเราคือสยามจะมีหกหัว วิธีดูนะคะ ก็จะมีหกหัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้คือสยามเป็นจระเข้น้ำจืดของไทยเรานะคะ ก็จะมีเนี่ยเวลาที่เราตัดกระเป๋าใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบเป็นยาวๆเป็นตัวเลยหยกจะไม่ได้ตัดตรงนี้ เพราะว่าถ้าเวลาที่เราตัดแล้วต่ออะราคาหนังจะเสีย เพราะฉะนั้นหยกจะพยายามเลือกกระเป๋าให้หนังมันเต็ม นะคะ เนี่ยก็จะเต็มตัวนี้เราใช้หนังจระเข้ที่ไซส์ประมาณสักปีครึ่งถึงสองปี
สี่สิบกว่า
ค่ะ เราก็จะมาทั้งตัวอย่างนี้นะคะ จระเข้ส่วนใหญ่หนึ่งใบทำกระเป๋ากระเป๋าตัวเดี๋ยวก่อนอยู่พูดผิด ตัวจระเข้หนึ่งตัวทำกระเป๋าหนึ่งใบเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยทั้งหมดเสร็จแล้วด้านหน้าด้านหางเราก็จะมาทำด้านนี้ มาต่อหนังด้านนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำจระเข้เต็มเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้เราก็ปิดฝาด้านนี้มาจะเป็นลักษณะแบบนี้
หยกหยกเนี่ยไอ้เหมาะมากกับไอ้ตัว MacBook เนี่ยฮะ
ใช่ถูกจะบอกว่ามันใส่ได
นี่นี่ใส่ใส่ใส่ MacBook กับ iPad นู่น
้เดี๋ยวโยเอาของอันนี้นี้ออกก่อนนะ
เออ
อันนี้มีสมบัติพี่ไตอยู่
อันนี้ขายพี่ใจนะ
ก็
เดี๋ยวพี่
อันนี้นะคะสมมติสมมุตินะเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
พี่ใจผ่อนยก
ใส่อย่างนี้ได้เห็นไหมคะ พอดีเลย ใส่ช่องข้างหน้า
เออใช่เนี่ย
ช่องข้างหน้าเนี่ยเป็นช่องที่เล็กที่สุดละ ใส่ได้พอดีเลย สมมุติถ้าคุณจะใส่ช่องกลาง protect มัน เห็นไหมคะ ก็จะเหลือด้วย
สวยมากเนี่ย
ใช่ แล้วก็ใส่ เอ สี่ ได้นะ ช่องมีช่องด้านหลังอีกนะ
ไอ้ iPad เนี่ย iPad iPad อีกอัน
มีสีดำด้วยนะลูก
มีด้านมีนี้ด้วยทั้งด้านหลัง เห็นไหมคะ มีช่องด้านหลัง
มัน work มากใบนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสามช่อง หยกทำเป็นที่ใส่โทรศัพท์ตรงนี้ไว้ให้ด้วย สมมุตินี่พี่ไตเขามีของอะไรมาไม่รู้อ่ะกล้อง
กล้องกล้อง
แล้วก็ใส่ในนี้ได้
มือถือพี่ทางไหน
มือถือพี่ไตอยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยเราก็ใส่ได้
เออนี่นี่นี่มือถือนี่
คือมันใส่ของได้อ่ะ ได้แบบ เนี่ยใส่ได้พอดีเลย มือถือ อันนี้หยกทำมาใส่มือถือได้ คือคุณสามารถใส่การ์ดใส่อะไรก็ได้อ่ะ ที่เป็นบัตรเครดิตหรืออะไรก็ได้ที่ใส่ลงไปในนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ หรืออ่าหยกมี money clip เมื่อกี้มี money clip อันนึง อันนี้ money clip ใช่ไหมคะ
เออ
เผื่อบางคนใช้กระเป๋าเล็กๆนี้ เราก็ใส่ได้ นี่ แต่ส่วนใหญ่อันนี้หยกคิดว่าเราใส่เดี๋ยวนี้อย่างหยกอยู่ชอบใส่บัตรเครดิตอ่าฮะ
อืม
มันมีช่องซิปนะคะ แล้วก็สายสะพายอันเนี้ย ก็เราก็สามารถปรับได้ หยกอาจจะตัวเล็กนะ แต่จะถือสวย
พี่พี่ชอบมากหยกใบเนี่ย
เออ เออ เนี่ยมันเราใบใหญ่
เลื่อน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 
ใบเนี้ย
ใบนี้ขายเท่าไหร่ใบนี้ขายเท่าไหร่วันนี้วันนี้
โอ้โหหน้ารถ
อายก
แม่ให้เท่าไหร่คะ
อ่ะถามแม่
หยกให้ที่หมื่นแปดใบนี้หมื่นแปดนะคะ
หมื่นแปดครับแฟนรายการหมื่นแปดหมื่นแปดใบนี้
แต่ว่าไซส์ใหญ่นะ ต้องบอกว่าใบเนี้ยไซส์ใหญ่
ใช่
พี่ยอมมีมี
ไซส์ใหญ่ไม่ไม่มันเหลือใบเดียวด้วย
ตลับเมตรไหม มีอันเนี้ยมีสีขาวสีดำสีน้ำตาล
สวยสวย
แต่ว่าไม่มีหน้าร้านมีในสต็อกค่ะ ขาวดำน้ำตาลนะคะ ต้องบอกก่อนว่า
เอาสีเอาสีมาหน่อย
วันนี้เซลล์อ่ะ
เออมีอยู่แล้วในสต็อก
โอ้โหแฟนรายการชมหกสิบเอ็ดคน
สิบสี่นิ้วนะคะ อันนี้
อ่ะดู
อันนี้สิบคือสิบสี่นิ้ว
ดูต่อ เท่าไหร่คะ
ตัวนี้สิบ
สิบสี่นิ้ว
กว้างสิบสี่นิ้วนะคะเผื่อใครอยากจะแบบอยากรู้ไซส์มัน
สิบสี่นิ้วสิ
นี่คือสิบสี่นิ้วนะคะ
อือฮึ
แล้วก็สูงอยู่ที่สามสิบ กระเป๋าเนี่ยมันมีพนังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใส่ของได้เยอะนิดนึง
ดีมากใบนี้ดีมาก
มันเป็นพนังที่แบบว่าสามารถขยายออกได้ถ้าคุณใส่ของเยอะๆนะคะ แต่ว่าความกว้างของกระเป๋าณตอนนี้ที่เราเห็นเลยเนี่ยก็ประมาณ สามนิ้วครึ่ง แต่ว่าเราขยายได้อีกนะ
อ่านี่ใบนี้สวย
ข้างในซับหนังวัวนะคะ ข้างในทำซับหนังวัวนะคะ
อันนี้เหมาะเป็นของขวัญ
เปิดดูยังไงอ่ะ
ใช่
ได้อะไร
ไม่ไม่นะนะนะจะดูตรง
แล้วก็ตัวเนี้ย
อ่า
ตอนเนี้ยหน้าร้านหยกมีอีกรุ่นหนึ่งพี่ยอมเขียนรุ่นให้หน่อยได้ไหมอันนู้น
เอามาหน่อยมาดูหน่อย
ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบที่มันเป็นแบบว่า เปิดมาแล้วหนังมันแบบหนังมันเป็นแบบไม่เต็มอย่างนี้นะ
สั่งเจต้า
หยกก็มีอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้หยกเหลืออยู่ใบเดียว ทุกอย่างของหยกเนี่ยนะคะ สั่งตัดได้หมด เพราะว่าอยู่เป็นโรงงานเองนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าต้องใช้เวลาประมาณสิบวัน ถ้าหยกมีสีหนังมีหนังอยู่นะคะ
ในหน้าที่ติด
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหยกไม่มีหนังหน้า เราต้องทำสีใหม่ อาจจะต้องขอเวลาประมาณ สองถึงสามอาทิตย์
โอเค
ตัวนี้ไซส์เดียวกับใบเมื่อกี้นี้นะคะ สองถึงสาม อาทิตย์
อันนี้หน้าเต็ม
อ่าไซส์เดียวกันโอ้โหดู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 ใบนี้สวยสวย
ไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกันนะคะตัวนี้
สีดำสวยเหมือนกันนะ
ไซส์เดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เออมันเป็นหน้าเต็ม จะเป็นหน้าเต็มแบบนี้เลย
เปิดเปิดยัง
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
หน้าเต็มคืออะไร
คืออันเนี้ยมันเปิดครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ตัวเนี้ยเปิดครึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ยเปิดครึ่งหนึ่ง
เออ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 ใช่ใช่
นะแต่ตัวเนี้ยเปิดหน้าเต็ม เพราะฉะนั้นข้างในตรงเนี้ยจะเป็นหนังวัวหมด แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือแบบ คือมันจะเต็มแบบนี้ เต็ม แล้วหยกเจาะซิปตรงนี้ไว้ เห็นไหมคะว่ามันเป็นจระเข้ที่หยกแบบว่า เป็นชิ้นเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่มีหนังต่อ
อืม
ไม่มีต่อนะ เนี่ยเป็นชิ้นเดียวเลย ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ต่อนะ แต่แค่เจาะ เจาะซิป เจาะซิป ทั้งตัวเลย อันนี้หยกทำไว้เพื่อสำหรับเราใส่ของได้
เออ และตัวตัวนี้ไม่มีฮะ
ตัวนี้ไม่มีอันนี้ต้องใส่
ตัวนี้ไม่มีข้างหลังอะเปรียบเทียบดูครับเป็นรายการ
ตัวนี้ไม่มีข้างหลังนะคะ
ไม่มีฮะ
ตัวนี้ไม่มีซิปนะคะ
ไม่มีอ่ะเปรียบเทียบอ่ะเผื่อใครอยากได้
ค่ะตัวนี้ไม่มีซิป แต่ว่าตัวนี้ข้างหน้ามัน มัน มันจะเป็นแค่แบบนี้ อันนี้นะคะ
ให้ราคาเท่ากันไหม
อันนี้อยู่ให้ราคาเท่ากันแต่จริงๆแล้วตัวนี้จะแพงกว่านิดนึง แต่ว่าวันนี้
เออจริงๆอันนี้น่าจะแพงกว่านะพูดถึง
ใช่ตัวนี้แพงกว่าแต่ว่าหยกให้ราคาเท่ากันแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีข้อเสียของมันนะ
กว่า อันนี้
ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันหน้าเต็มใช่ไหมคะ เวลาที่เราเปิดอะเราต้องแบบ ใช้พื้นที่อย่างเงี้ยสูงนิดนึงเงี้ย อ่า ข้างในก็เหมือนกัน ช่องข้างในเหมือนกันหมดทุกอย่างค่ะ ช่องข้างในเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
หมื่นแปด
ใช่ หมื่นแปด
หมื่นแปดโอ้โหสวยคนละแบบเลยครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆใบนี้ขายหน้าร้านอยู่สองหมื่นห้า เท่ากัน ใบนั้นลดได้นะหน้าร้านสองหมื่น
อืม คืออันเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะคะ ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบแบบไหน เพราะว่าตอนแรกอะหยกอะ
เออ มันสวยอีกแบบนะ
ทุกอย่างมีสตอรี่
ถูกต้องอ่ะมันเป็นยังไง
<laughs> คือตอนแรกเนี่ยกระเป๋าเราเป็นรุ่นนี้ที่เราขายตลอดเวลา แล้วใบเล็กกว่านี้ด้วย จะใบเล็กกว่านี้นะคะ เพียงแต่ว่าพอใบมันเล็กเกินไปอ่ะมันใส่ของได้น้อย ผู้ชายแบบไซส์ใหญ่ๆหน่อยเขาก็รู้สึกว่ามันเล็กไปสำหรับเขา ก็เลยหยกก็เลยขยายเพิ่มทำใบใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ พอทำไปเสร็จปุ๊บ
มีมีอยู่ไหน
ลูกค้าก็บอกว่าอุ๊ยเนี่ยมัน
ไม่มีแบบรุ่นนั้นไม่มีเราลดลง
มันเปิดครึ่งมาไม่สวยเลยอ่ะ ขอเป็นหน้าเต็มแบบนี้ได้ไหมบอกเอาโอเคได้ทำก็ทำหน้าเต็มออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋านี้ก็เลยจะมีสองรุ่น
เออ สวย
ค่ะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าสนใจ มีท่านไหนสนใจนะคะ หยกอ่ะมีทั้งหมดสี่สีจริงๆหยกทำสี่สีนะคะ มีสีขาวอันนี้นะคะ มีสีดำ
สีน้ำเงิน
นะคะ แล้วหยกก็จะมีสีน้ำตาล
ไหนจ๊ะโยกสิ
แต่ว่า
สีน้ำเงิน
สีน้ำตาลมันไม่มีของนะ อ่าหยกเอาสีให้ดูเฉยๆ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้
โอ้โห
น้ำตาลแบบนี้นะคะ
นี่ก็สวยอีกแบบ
สีดำคือกระเป๋าผู้ชายอย่างนี้นะ แต่ให้ดูสีเฉยๆ น้ำตาลนี้นะคะ แล้วก็มีสีกรม อ่า สีที่หยกทำก็คือสีกรมสีนึง
โอ้สีกรมสวยนะ
เดี๋ยวหยกหาสีกรมมาจะดูก่อน
โอ้โหอันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง
ไม่เออนะใช
อันนี้ผู้ชายหิ้วได้ไหม่
ได้ก็ใส่คอมพิวเตอร์ไงคะ
เออนี่ก็เก๋นะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาทีละรุ่น
โอ้โห
เดี๋ยวจะสับสน
มันสวยหมดอะยก
รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้หยกทำได้สี่สี
เออ อ่า
แต่ณวันนี้ร้านหน้าร้านหยกอ่ะคือมีสองสีนี้
มีสองสีครับแฟนรายการ
สีขาวกับสีดำถ้าคุณรับเลยคือสีขาวกับสีดำอันนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้สีอื่น
ในในกระเป๋าเขาตรง
ก็จะมีสีน้ำตาลอันนี้นะคะ สีน้ำตาลอันนี้กับสีกรมอันนี้นะคะ ทั้งหมดมีสี่สี แต่ว่าสีน้ำตาลกับสีกรมอ่ะของไม่ได้อยู่ที่หน้าร้านอยู่ในสต็อกรับ
ออเดอร์ไว้ก่อนได้
รับของได้เลยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีของอยู่แล้ว
โอ้รับของได้เลย
ใช่ มีของอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มีโชว์ให้คุณดูตรงนี้ มีที่สต็อกนะคะ
อ่าสี่สีทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับมีสีดำ
ค่ะสี่สี มีสีดำ สีขาว
มีสีขาวฮิมาลายัน
นะคะ สีน้ำตา
สีน้ำตาลแล้วก็สี
ล ก็สีกรม
สวยอ่ะมันสวยหมดเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ ทีนี้
คิวเป็นคอลเลกชันนะ
ถ้า ใช่ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าอยากได้เป็นฝาเต็มหรือฝาครึ่งนะคะ ก็โทรมาถามคุณแม่ได้เลยว่าเอาแบบไหนสีอะไรนะคะ แล้วก็จะได้ของเมื่อไหร่ยังไงนะคะเดี๋ยวหยกเดี๋ยวหยกเช็คของให้
คุยกับน้องหยกก็ได้เอาเบอร์หยกไป
อ่าอ่า
นะ
บอกเบอร์บอกเบอร์หยก
อ่า
ค่ะ แล้วก็ อันนี้ผ่านไปกี่รุ่นแล้วอะคือหยกมาทีหลังแต่หยกรีวิวไปสามรุ่นละ
ดีมากเลยดีมากอายกอายกอายกถือหน่อยถือไม่ได้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้หิ้วนะ
เออ มาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวนะครับ ครับ อ่านี่ผมจะหิ้วอย่างนี้ นี่ครับแฟนรายการ
ทำ ทำสายให้ยาว
ทำสายยาวๆเลยพี่ไตร
นี่พี่ใจเวลาผมใช้นะครับใบนี้
ไม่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 
เดี๋ยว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 
ไหน
ไม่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 
อย่างนี้ไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวดิ
ไม่ไม่ได้
ได้
เดี๋ยวทำให้ดูก่อน
เชื่อสิเชื่อพี่ไตเชื่ออย่าทำแบบนั้น
แป๊บนึงแป๊บนึง อย่างนี้
อย่าทำแบบนั้น
คือ
นี่ไม่
ทำให้
จริงๆแล้วอัน
ได้เหรอ
มันได้ไม่ได้ทำ
เนี้ยมันก็ได้แต่ว่าสายมันจะเสีย
ทำให้มันเร็ว
อ่าอ่า
นะ
ไง
อ๋อมันได้เหมือนกันอ๋อ
สายแต่สายมันจะเสีย
อืม
เดี๋ยวสายมันเสียเร็ว
ทำให้มันถูกต้อง
มันดีมากครับ
ได้ของ
มันดีมากผมบอกเลย เห็นอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย ในนี้ก็สวยสวยอีกแบบครับหมื่นแปดเป็นรายการ ซื้อใช้เองโอ้ดีมาก
ถูกมากนะให้ให้เนี่ย ให้พิเศษเลยอ่ะ
ดีมากอ่ะ นี่
เราคนไทยจะได้ใช้ของดีๆ
มาดูที่ร้านด้วยก็ได้นะครับ
อ่ะอ่ะ
อ๋อนี่ไง เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ทำให้มันดีๆ
นี่
คือเนี่ยผู้ชายผู้ชายแบบไซส์ใหญ่ๆ
เลื่อนเลื่อนสายลงได้อีก
ตัวใหญ่ๆพี่ไตเงี้ยก็จะแบบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไตขยับ
ถ้าสมมุติว่าใครที่สูงใหญ่กว่าพี่ไตรเงี้ยเราอยากรู้สึกว่าสายมันสั้นไปก็ส่งกลับมาให้หยกได้นะคะ
ขยับอีกขยับอีกขยับอีก
ถ้ารับไปแล้ว เดี๋ยวหยกเอามาแก้แล้วก็ปรับสายให้ได้ค่ะ
เหมาะมากใบนี้โอ้ชอบเลยอ่ะเนี่ย ใส่ขี่มอไซค์ได้
ค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ที่พี่ไตรใส่อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่ฮะ
ลด
พี่ไตรเป็นคนสูงพี่ไตรสูงเท่าไหร่นะคะ
เลื่อนลงได้อีก เลื่อนเลื่อนลงได้อีกนะ
ร้อยเจ็ดสิบหก
พี่ไตรสูงร้อยเจ็ดสิบหกนะ ใส่ก็ความยาวก็สวยเลย แต่ว่าสามารถปรับยาวได้กว่านี้นะคะ ถ้าสูงถึงร้อยแปดสิบหรือร้อยแปดสิบกว่าๆก็ยาวได้อีกนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้ายาวสุดยาวสุดได้เท่าไหร่ลองดูซิ
เลื่อนเลื่อนลงได้อีก
มาดูที่ร้านแฟนรายการครับ อยู่หลัง ธนาคารกสิกรกำแพงเพชรสองจตุจักรเขาเรียกจตุจักรอะไรนะเนี่ย
สวยค่ะแต่คงไม่มีปัญญาค่ะ
จตุจักรพลาซ่ากำแพงเพชร
จริงๆหยกจะบอกว่าเราทุกคนนะคะ
ไม่ปัญญาคืออะไร
มีปัญญาที่จะซื้อแล้วเราก็สามารถใช้พวกนี้ได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆราคามันไม่ได้แพงมากค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สำหรับหยกเอง
มีมีมีรูดบัตรเครดิตป่ะที่ร้านอ่ะ
ม
ใช่มีรูดบัตรเครดิต
ี
ผ่อนได้ไหม
ด้วยนะคะ
ได้ไหม
ผ่อนได้ไหม เดี๋ยวหยกทำให้
อ่า
อยากได้อะไรบอกนะคะ
เรื่อง
อันนี้ค่ะ ปรับยังไม่สุดดีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปรับยังไม่สุดดียาวขนาดนี้เลยนะคะ
ทำเรื่องผ่อนให้
หยกจะบอกว่า เอ่อ ตัวหยกเองอะค่ะ